อยากกิน
เฮ้ย
เอาให้แกะออกเหรอออกเพียงก็
จะเป็นสีน้ำตาล
เออครูใส่ที่ไหนมา
เอาไปไม่มีแล้วเหรอ
ไม่ไม่อยากไปกูจะได้อะไรที่
เมื่อกี้ใหญ่กว่า มีไหม
ได้ครับได้ครับ
แม่ค่ะขอโทษตามค่ะ
เอาไว้ไหนนะอ้าวน่าจะใส่กับลูกชิ้นอ่ะ
เอาไว้บนโต๊ะใช่ไหม
พี่แอนพี่แอน
ลูกชิ้นก็ลูกชิ้นอ่ะอันนี้ก็สี
เออก็สิหลักฐานอ่ะหลักฐานอ่ะ
ไหน
เออส่วนตัวสารก็บัตรครับ
ซ่อนในบัตรค่ะ
มาชี
อันนี้โทรศัพท์ใครเนี่ย
เครื่องมะละกอ
เออเพื่อมะละกออ่ะ
มานี่มึงมานี่หลังหลังไอ้
ลูกเดียวกินไม่พอเนอะหลายๆลูกเนอะ
ขูดเสร็จแล้วอ่ะขูดเสร็จแล้วหลายๆรอบเออครูใส่ที่ไหนมา
เออ
นี่กี่อันนะพี่
เออสี่ก็พอละมั้ง
ที่นู่นก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่หยิบเอาไปเสียบตรงนู้นเลย
ขนมจีนไทยดิ
เดี๋ยวจะให้จัดถาดนะ
ดูมันอยู่ที่เมืองไทยนะ
เออเอาไว้ตรงนั้นก่อน
ขนมจีนแต่อยู่เมืองไทย ใครพูดเหรอ
เฮ้ยพี่เขาผมไม่ต้องผ่านที่ว่ะผมผ่านเป็นซีซีเหรอพี่
เดี๋ยวว่าบีบไม่ได้อาผ่าเหมือนที่พี่เอ็มผ่าไว้อะ
คนเหลือมึงอ่ะคนผ่านไม่เป็นมันชอบโชว์
ไปว่าเขา
มันด่ากูพี่ เขาไม่ได้บีบนี่มาเขาใช้น้ำบีบมั้ง
ผ่าเหมือนพี่แอนอะผ่าเหมือนพี่แอน
มึงจะให้เปรียบเทียบ
ลองอยาก
อันนี้มันบีบทีเดียวอ่ะ
โอ้ มึงเอา
เย็ดเย็ดมันอะไรเม็ดว่ะอันนี้
อย่าด่ากันสิ
เนี่ยมันเปรี้ยว
นี่ใครจะโชคดี
ทำอะไรก็ให้ เฮ้ยมันเหมือนก้อนอะไรสักอย่าง
มึงจะแดงอ่ะ
มันต้องจิ้มสาพี
เฮ้ยเอาสาพีมาดิ
ไม่สาพีสดๆไม่ได้
ว่าทำจุดไม่ขึ้นไง
ไอ้มา
ขึ้นอ่ะเม่นขึ้นเม่นเนอะ
ยืมไปใช้หน่อยดิ
เอาไว้ใกล้ๆ เออ นั่นแหละ
ไฟไม่ดับหรอก
ใช้อีก
ไฟใช้เสร็จหรือยัง ขอช่วยหน่อยได้ไหม
แชะ อุ้ยจานจานมึงกิน นี่นี่เพื่อนกินกินคนละสามไม้อ่ะ โอ้คุณเลยชะตากรรมหนึ่ง
เออใช่ใช่ใช่ทิชชู่
อุ้ยมึงอันนี้สวยมากเลยอ่ะ
ปิ้งให้หอมๆหน่อยเนอะ
อ๋อกลิ่นลมควันเฮ้ยไม่อยาก
นภัสทำเองแท้ๆ
อ๋อเอาไว้ข้างล่างนี้ก็ได้
เออเอาไว้ดิไม่ต้องใส่หรอก
ไม่หมดเลยอ่ะ
โอ้น่ากินจะตาย
เนี่ยเพื่อเอาถาดแบ่งให้กลุ่มนี้ดิกลุ่มนี้น้อย
ไม่พี่ไม่เป็นไรมันมันจะไหม้แล้วเนี่ย
เหรอ อ่ะโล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 เออรอบเนี้ยรอบเนี้ยดีละรอบเนี้ยดีละ
อันนี้เราไปให้กรรมการชิมอ่ะพี่
ฮะ
ไม่ไม่ตามลุงจะให้ทำอะไรอ่ะ เจียว เจียวโนเจียว
เฮ้อเฮ้อ
เฮ้ยแต่มันไม่ได้โดนไอ้เตียว
น้ำพริกมา
งาชี
ตามเลยไม่เป็นไร
ได้
ตะกี้ใส่ผงชูรสจัง
มึงจะแดกหวานขนาดนั้นเลย
ใส่แต่ใส่นิดเดียว
ก็รู้อยู่ว่ามันอร่อยมันน่ามันน่า
ต้องมาวางที่โต๊ะกรรมการออกโต๊ะกรรมการอยู่ไหน
เดี๋ยวเรามึง
มาเข้าตัว
เออเอามาถ่ายรูป
มันไม่ละลายดี
เออตุ๊กปังเจียวจุกูเนี่ยนี่ขนาดไปไหม
น้องหึงไงไงเตียว กะปิเออกะปิกะปิ
มันตำไม่ได้แล้วอ่ะ หันไปไม่จะบอก
จับไว้เดียวนะ
วัวจะเนี่ยกู
เฮ้ยมาคุย เออนั่นนะ ได้
ตะกี้ใส่ผงชูรสจัง
มึงจะแดกหวานขนาดนั้นเลย
ใส่แต่ใส่นิดเดียวใส่เกลือเมื่อกี้ใส่เกลือ
ไม่มีใครมาช่วยเลย อันนี้ อันนี้
ไม่เขาโรยหน้าไม่ใช่เหรอแม่
มาตัวตัวนั้นคือเลย
โอ้เหรอ เออกุ้งมีแค่นั้นนะ
พอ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 ย่างย่างย่าง ย่างย่างย่าง
คนแล้ว ให้กรรมการได้แบบเค็มๆส่วนพวกกูค่อยมาปรุงทีหลัง
ใส่ด้วยสามลูก
เอามาดิเอาเอานั่นมา
สุกแล้ว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อยู่นี่
เนี่ยมะเขือเทศอ่ะ
จะใส่เป็นลูกเลยเหรอ
เออ
นี่กี่ลูก
สามกลุ่มละสาม
เนี่ยนี่เนื้อเนี่ย
มันมาดอมาเลย
โอ้โหนะ
เอามือนี่เฮียทำไมคิดเอง
ครบสลับกันตามเด้อจะไม่ตาม
อร่อยแล้วร้อน
ที่นี่เลย
ตามเป็นเปล่าบุเดออ่ะ
อันนี้บอกอร่อยนะบอกเปรี้ยวอ่ะ
เหรอ
เกินไปอ่ะ
เอาแล้วส้มตำไปเลย มันไม่สวยแล้ว
อันนี้กลุ่มผู้ชาย โอ้ยสวยๆอากาไก่เส้นมีอยู่เนาะ อร่อยไหมเนี่ย อร่อยไหมเนี่ย
ตำนิดเดียวดิ
คุณภาพไว้ทีหลัง
ตามนิดเดียวเหรอ
มันใช่
ใครตามมาตามเบาใช่ไหม เฮ้ยมันเป็นรูปดอกไม้ไม่ได้
ก็ไม่บอกไง
ไอ้เพมึงกินอะไร
เย้
แป๊บแป๊บอย่าเพิ่ง
ไอ้ไม่อย่าเพิ่งตำใส่จานนี้เลยเดี๋ยวค่อยเผา วางไว้เลย
ไม่เผ็ดเลย
ตำใส่เลย
ไม่เผ็ดอย่างนี้ไหม
ได้ไหม
ต้องเก็บเปลือกไหม อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันหนู
หนึ่ง
โอ้เขาจริงไหม
ยี่ สาม
ไปด้วย
ปอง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 
โอ้ ตุ๊กตา
เว้ย อุดตัวจริงไง
ไม่เสียอยู่
โอเค จะถ่ายแบบดิจิตอล
ไม่หมดแล้ว
คืออะไรพี่เนี่ย พี่เคี่ยวหวาน หวานอย่างเดียวไม่มีไม่มีเค็ม
ทางนู้น ใจไม่ไหวกินแล้วนะวันก็เฮ้ย
ใครดีดิ เออมานี่มานี่มานี่ไข่ลูกเขย ไข่ลูกเขยนะจ๊ะพี่ไข่คนละกี่
ไม่ที่โหลนี่
มีดำๆลูกชิ้นนี่ไม่แตกต่างกัน
มามาค่ะชิมค่ะ
เดี๋ยวก่อน
กลุ่มมึงอ่ะ
ใส่อะไร
กลุ่มมึงอ่ะ
ชิ้นนี่ไม่แตกต่างกัน
กลุ่มมึงอ่ะ
สวยจังเอาช้อนมาให้หน่อยได้ไหม
ให้สองคะแนนพอ
ทิ้งเลย
โคเลโคเลพี่อย่าเก็บอาการ พี่แอนอย่าเก็บอาการ
กินพริกด้วยดิ
ตำน้ำ กลุ่มนี้ได้อยู่นะ ไม่ว่าจะนานแล้ว
พี่แอนไม่ไหวอย่าฝืนนะ ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
ไม่ได้ที่หนึ่งไม่เป็นไรหรอก
อย่าบูบี้ อุตส่าห์ตั้งใจทำอ่ะ
กลุ่มนั้นเอาเอาออกเลยกลุ่มนั้นเอาออกเลย
ไม่ต้องมา
นี่ก็ไม่
น่ารักไอ้เหี้ยไข่ใส่ถั่ว
บอสถอยออกมา
อย่าลืม อย่าลืมให้คะแนนด้วยนะ
โอเค
ไอ้สีมันผ่าอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าเรียงเลยเมื่อกี้ไง
ไอ้น้องชิมวันนี้เรียนชิมเร็วมาก
โอ้โหจริง ไปไปไป
ผมว่าเรานี่หวาน
โอ้โห
พี่ไม่คุยเลยคุยเลยก่อนอ่ะ อันนี้
ชิมแต่ส้มตำ
เจ๊ดิ
เออมาดิ
เอออย่าพูดดังสิ
เปลี่ยนคนเลยไม่
อ๋อ
ทุกกลุ่มอร่อยหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยเหลือเหลือกลุ่มนึงที่พี่ยังไม่ได้กิน
ตรงกลางตรงกลาง
ไปมึงไปมึง
อันนี้กลุ่มหนึ่งพี่
เดินสุดแล้วพี่กินกลางก่อน
สองสามนี่สี่
หวานนะเนี่ยมันไม่เผ็ดมันได้ใส่พริกด้วย
เดินสุดแล้วเฮ้ยพี่กินตรงกลาง
แค่ชิมก็อิ่มแล้วพี่
เฮ้ยพี่กินตรงกลางบ้าง
อันนี้เหรอตรงกลางนี่ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมากิน
ไม่มีพริกนะ มันจะเผ็ดหน่อย
เฮ้ยกูว่าทำ
เออ
พี่แอนไปหนึ่งใช่ไหม
จะกินไก่กลุ่มนี้ดีไหมเนี่ย
กินเลย
กินเลย
เราไม่ต้องมามุมเดียวเดี๋ยวให้คะแนนญาติ
มันล้นอ่ะ
โอ้ลูกคะแนนกลุ่มแรกกับกลุ่มสองได้ไม่พูดก่อน
พี่แอน พี่แอนนี่เดินชิมอย่างเดียวค่อยมาให้คะแนนทีหลัง
ใช่
พี่
ทำเมนนี่
เดี๋ยวชิม
พี่ชิมเสร็จแล้วน่ะ
พี่แอนบอกอยากชิมต่อ
พี่อันนี้กลุ่มที่สี่
อ่ะนี่กลุ่มสี่เอ้ยไม่ใช่นี่กลุ่มสามนี่หนึ่งสองสาม
พี่น่าจะเอาช้อนมาด้วยให้ดื่มน้ำน้ำซุป
เฮ้ยยังไงอ่ะ
อันนี้ทานมากนะแต่อันนี้ก็โอเคนะสำหรับพี่
รสชาติไม่คายนะ
เออ อันนี้ใครตาม
กลุ่มนี้ อันนี้รสชาติไม่คายจริง
เก่งเก่งเก่งว่าอันนี้ตามนานแล้วนะ ก็ดูดิปลาร้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งขวด
ครึ่งขวดพี่
โอ้
หวานน
สองรอบครึ่งขวดละ
อร่อยอร่อยไหนชิมลูกชิ้นของกลุ่มไหนดี
ำอันนี้จืดเตอร์
ตรงกลางอะไรสุดเชื่อผม
โอ้ไหนบอกไม่กินลูกเชียร์พี่
โอ้แม่
นี่ไง
พี่แอนนี่เอาแต่เอาที่ผมปิ้งสวยๆไป
ไหน
ไม่นี่เดี๋ยวไว้
กินไส้กรอกของกลุ่มไหนดี
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร แล้วใส่ ยังมากุมกึกก็ไม่ได้ยังไงล่ะแต่ว่าน่าจะเยี่ยเลย
พี่กินอะไรไม่อ่ะ
พี่ อาบาวันนี้ไม่ไปทำงานเหรอ
ได้ไป ไม่ทำค่ะพาวินีไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
ใครว่าพาวินี
อะไรนะ
พาวินี
สาเกตทองพอเลี้ยวพอเลี้ยวเนาะ
มึงมึงบอกมาว่าไปทางอาชีวะแล้วมันจะมีทางเลี้ยวอ่ะ
เออไปหนึ่งไปมึงเข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้าย
เออเราก็อยากกินนี่นะ
ใครไม่พอไป
ปล่อยตัวละ ไปได้ดิ
ก็ไม่รู้ว่ามันแบบนี้เมื่อไรคิดกังวลกังวลก็ไว้ไม่ค่อยสบายใจ
แล้วรู้ตัวมีแต่ปัญหาที่วุ่นวาย
ไม่รู้จะผ่านมันไปได้ยังไง
โรคระบาดมันก็น่ากลัวขึ้นทุกวัน จะไปไหนก็ต้องใส่แมสต้องเฝ้าระวัง งานก็หาเลยไม่มีจะทำยังไงกัน
มองไปทางไหนก็เจอแต่ทางตัน
ฉันรู้และเข้าใจในสิ่งที่เธอได้พบเจอ ฉันก็เป็นเหมือนเธอไม่ต่างกันเท่าไหร มันอาจจะไม่ง่ายแต่เราจะผ่านไปให้ได้อดทนไว้ที่ตรงนี้เป็นกำลังใจให้เสมอ อีกไม่นานก็ผ่านไปอีกเดี๋ยวมันก็จบไปวันที่ฟ้าสดใสเธอต้องกลับมาอีกครั้ง
แม้ว่ามันยังมืดมนแต่ขอจงมีความหวัง สิ่งดีๆนั้นรออยู่ และเราจะพบมันในสักวัน